มาจ้าเพื่อนๆ มากินข้าวกับยายกบกัน หลังจากที่ออกกะดึกมาเนาะเพื่อนๆ ยายกบเข้ากะดึก เข้า 5 ทุ่มเลิก 6 โมงเช้า ก็มาอาบน้ำซักผ้าเรียบร้อย ก็จะกินข้าวแล้วก็จะนอนเพื่อนๆ ได้ตับไก่มา ได้ตับไก่ ได้หมูทอด แล้วก็ซุปเห็ด ซุปเห็ดเพื่อนๆ ซุปเห็ด เดี๋ยวเรามาแกะใส่ถ้วยแล้วก็กินกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารว่างเพื่อนๆ นึ่งฟักทอง ยายกบได้ข้าวเหนียวมาสองห่อ สองห่อ กินไปก่อนเพื่อนๆ กินแล้วก็นอน แล้วเดี๋ยวถ้าหิวหรือว่าอะไรยังไง เดี๋ยวค่อยลงไปซื้อใหม่เพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยลงไปซื้อใหม่ แต่ยายกบคิดว่ายายกบจะไม่ลง จะลงไปทีเดียวตอนเข้ากะ 5 ทุ่ม แล้วค่อยไปหากิน มากินข้าวกันเพื่อนๆ มากินข้าวกัน ได้ตับไก่กับข้าวเหนียว ของอร่อย ของอร่อย ตับไก่กับข้าวเหนียว แล้วเราก็จะแกะซุปเห็ด ซุปเห็ด โอ้ย ซุปเห็ดกินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวเนาะ โอ้ รู้อย่างนี้ซื้อข้าวเหนียวมา อันนี้ข้าวเหนียวห่อละ 5 บาทนะเพื่อนๆ ห่อละ 5 บาท รู้อย่างนี้เอาข้าวเหนียวมาอีกสักห่อหนึ่งเนาะ มาคุ้ยซุปเห็ดคำใหญ่ๆ ซุปเห็ด ซุปเห็ด แล้วก็หมูทอด จะแกะทีเดียวเลยเพื่อนๆ แกะทีเดียวเลย กินไม่หมดก็เดี๋ยวค่อยเอาไว้กินตอนนอนตื่นก็ได้เนาะ นอนตื่น นอนตื่นแล้วกินอีกรอบ อากาศมันร้อน คงนอนหลับๆ ตื่นๆ เพื่อนๆ นอนหลับๆ ตื่นๆ หมูทอด 20 บาท หมูทอด 20 บาท ได้เยอะมากเพื่อนๆ ข้าวเหนียว 5 บาท ซุปเห็ด 10 บาท แล้วก็มากินกันจ้า กินกับข้าวเหนียว ซุปเห็ดกินกับข้าวเหนียว คุ้ยซุปเห็ดคำใหญ่ๆ อร่อยเพื่อนๆ อร่อยเหมือนเราทำเองเลย เสียดาย ซื้อข้าวมาน้อย จับไป ทั้งหมดนี่ 20 30 40 50 60 บาทเพื่อนๆ 60 บาท ซุปเห็ดอร่อย หมูทอดดูท่าทางเหมือนจะหวาน ลองชิมดู หมูก็นิ่มดีเพื่อนๆ นิ่มดีแต่ออกหวานๆ เหมือนหมูหวาน ถ้าเป็นทางอีสานเราก็มันจะไม่หวาน นี่สระบุรี ภาคกลาง จะกินหวานๆ อร่อย ซุปเห็ด ถูกใจยายกบ ซุปเห็ด ซุปเห็ด รสชาติพอดีเพื่อนๆ ซุปเห็ด ข้าวเหนียวติดมือ เอาช้อนตักเอา อร่อยเพื่อนๆ อร่อย แซ่บหลาย กินข้าวห่อหนึ่งอิ่มพอดีเพื่อนๆ ตอนแรกคิดว่าจะไม่อิ่ม ชีวิตสาวโรงงาน กินง่ายอยู่ง่าย เดี๋ยวนอนตื่นมาตอนเที่ยงกินอีกรอบเพื่อนๆ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ซุปเห็ดกันจ้า แซ่บ ข้าวเหนียว 5 บาทอิ่มพอดี แซ่บหลาย เดี๋ยวเราเก็บ ตอนเที่ยงเราตื่นขึ้นมากินใหม่อีกรอบ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า